สวัสดีทุกคนครับ เว็บมาแต้วปัดลุงนิดหนึ่ง มาเลยเรือพระ ไม่รู้เขาจัดงาน ไม่นะจัดอะไรนะจัดอะไรนะปันนี้แต่ว่าก็ พอดีผมไม่ค่อยได้ตามข้าว ก็เลยนอนอยู่แถวบ้านแต่ว่าวันนี้พอดีมีเพื่อน เขาทำเรือพระประกวดซึ่งก็ได้รางวัลด้วยโก้ได้ที่ร่องเออ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่คุณโก้โก้โก้ได้ที่ร่องนะ ตั้งหมดกี่ลำอ่ะตั้งจังหวัดใช่ไหม โอ้ตั้งจังหวัดได้ที่ร่องไม่ธรรมดา มาเชียร์มาเชียร์แต่เดียวป้าไปเลยว่าลำไหนนะ นี่นะถึงถึงแล้วลำที่ได้ที่ร่องของโก้เนาะดีใจด้วยดีใจด้วย เป็นเป็นภาพเขียนเฮ้ยเขาตั้งโจทย์มาให้นะ อ่าจำแรงเป็นร่องประเพณคือ แบบแบบโบราณแบบโบราณเออแบบแบบโบราณ
แบบ
ลำนี้วัดบันด้วนได้ที่หนึ่ง งานละเอียดมากแต่เดี๋ยวให้เลขข้างข้างใน นี่ก็เป็นภาพเขียนที่เพื่อนผมสองคนเขาช่วยกันเขียนนะ เป็นเรือพระแบบโบราณไงคือไม่มีล้อนะไม่มีล้อ ส่วนลำนี้ได้ที่หนึ่งโอ้โหรายละเอียดด้วยมาก เนี่ย ฝีมือแบบช่างโบราณเลยอะเขียน
เรือนี่ส่งด้วยแหละ ส่งด้วย
เออ นี่ทำกันสองคน